สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่ 14 มิถุนายนพระธรรมเอสราบทที่ 9-10 ตอนนี้จบเอสราแล้วเอสราได้บทสุดท้ายเขาต้องการที่จะให้พงพันธุ์เชื้อสายดาวิดเป็นเชื้อสายที่บริสุทธิ์เพราะอะไรครับเพราะพระเมสสิยาจะมานั้นและประการที่2ทำไมต้องเชื้อสายบริสุทธิ์เพราะแน่นอนหญิงต่างชาติมักจะนำรูปเคารพมาด้วยเราเห็นตัวอย่างของกษัตริย์โซโลมอนและประการที่3เขา ต้องการให้ชนชาติบริสุทธิ์เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าพี่น้องครับเราก็เช่นเดียวกันทุกวันนี้เราเป็นคนของพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังเราที่เราสามารถจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อหน้าพระเจ้าได้ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เข้าใจแต่รู้เถิดว่าพระเจ้าบริสุทธิ์เจ้าจงบริสุทธิ์นั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ